กราบขอบพระคุณไปทางด้านผู้สนับสนุนที่ร่วมเดินทางไปกับช่องลีทองจี Chanel ของเราด้วยละกันครับ สนใจอยากเป็นผู้สนับสนุนติดต่อสอบถามราคากันได้ครับ ก่อนที่จะรับชมคลิป กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ
สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านด้วยละกันครับผม คลิปนี้ก็พามาดูความเรียบง่ายของทีมงานหมอลำธัญญาในการออกงานรับงานศพนะครับผมก็มาในรูปแบบรถกระบะแบบนี้เลย หน้าลาย C 3006 นะครับ G Series โอ้มีครอดิจิตอลด้วยนะครับ XL อ๋อไม่ใช่สิเป็น NPE 550 วัตต์นะครับ ก็มีในส่วนของ power รถยนต์ด้วยนะครับ มากันแบบเรียบง่ายแบบนี้เลยนะครับ ฝั่งบ้านพี่น้องยังมีไหม ทีมงานไหนที่เอาความสะดวกสบายในการรับงาน อันนี้ก็เป็นเจ้าของเครื่องนะครับ ก็มิกเซอร์โอ้เป็นมิกเซอร์ใหญ่เลย เอาเครื่องปั่นอยู่ไหนไม่มีแล้ว
ไม่มีครับไม่ได้แห่ครับ
ไม่เห็นแล้ว
เปิดอย่างเดียว แต่ก่อนมันมีอยู่มันลากไม่ไหว มันหนักเปล่าๆอย่างหนึ่งผมก็ ไม่ค่อยถนัดด้วย
อันนี้ก็ไว้รับงานทั่วไปบ้านเรา
ครับ
งานบุญงานบวช
ครับทั่วไปครับทั่วไป
ง่ายๆข้างหน้านี่เปิดได้ไหมเนี่ย
เปิดเลยครับ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะครับของ เสียงกลางนะครับซ้ายขวาหน้าเลย เน้นความเรียบง่ายครับพี่น้องนะครับฝั่งนี้ก็นั่งร้านส่งชุดสปอตไลท์ส่งไปทางครัว นะครับวันนี้อยู่กันที่สำโรงหนองตาดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพามาชมเครื่องเสียงเขตฝั่งนี้รับงานศพนะครับ ได้ออกงานก็ได้ตังค์ครับพี่น้องนะไม่เกี่ยวว่าจะเป็นชุดเล็กชุดใหญ่นะครับเน้นความสะดวกสบายโน่นทีเด็ดอยู่โน่นเลยนั่งร้าน3ชั้นไม่พอขึ้นฮอนไปอีก1ชั้นอีก นะครับรับประกันความเสียงดังไกลแน่นอน นะครับเอาอีกหนึ่งทีมงานแล้วกันนะครับเอามาฝากเอามาดูความแตกต่างความเรียบง่าย ว่าฝั่งพี่น้องนะครับรับงานเป็นยังไงกันบ้างนะครับดูทีมงานนี้แล้ว นะฮะมุมมองของพี่น้องคิดกันยังไงนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่า เอาตามทุนเอาตามงบเอาตามความสะดวกสบายผมว่ามาแบบนี้นี่ประหยัดลูกน้องเลยนะนี่มอนิเตอร์2ใบครับวางไว้ใน ประรำพิธีแบบนี้จบแน่นอนนะครับแล้วก็เดินไฟตามเต็นท์โอเคเลยครับผมเรียบง่ายดี นะครับ อ๋อก็ ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะนะครับแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ฝั่งนู้นเป็นยังไงกันบ้างรับงานนะครับ นี่ลูกอมฮอนด้านบนเลย เรียบง่ายครับพี่น้องเน้นเรียบง่ายอย่างเดียวนะครับ ได้ตังค์เหมือนกันนะครับ ผมจบงานได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของงานขาวดำนะครับ ก็จะเน้นงานไมค์ซะเป็นหลักนะครับ ส่วนเปิดเพลงก็จะมีแค่ธรณีกันแสงนะครับ เขตบ้านผมก็จะเปิดเกือบทั้งวันนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ชมให้ดูอีกทีมงานหมอลำธัญญานะครับ มาดูความเรียบง่ายของป๋าแกนะครับ กันแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ ผมสะดวกสบายมาจอดปุ๊บตั้งนั่งร้านนะติดตั้งฮอนเดินไฟจบข่าวครับ มาคนเดียวแบบนี้ผมว่าสบายเลยนะครับ เอาเป็นอีกหนึ่งทีมงานแล้วกัน เอามาให้ชมเอามาให้ดูครับพี่น้องนะครับ ก็น่าจะยังพอมีใครยังเป็นแบบนี้ไหมรายงานการรับชมการใช้งานนะครับ แต่ผมมองแล้วว่ามันคลาสสิกนะแบบนี้นะครับ สะดวกสบาย จะตั้งนั่งร้านจะแขวนหรือยังไง ราคาก็คงไม่ได้ต่างกันนะครับ ไปแบบนี้แหละสะดวกง่ายดีครับพี่น้องนะครับเอาก็ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเสียงดังเรามีเสียงดีไม่รับประกันนะครับผม <laughs> อันนี้เป็นสโลแกนของช่องนะ ไม่เกี่ยวกับเครื่องเสียงของป่าแกนะ คลิปนี้ก็เอามาให้ชมเอามาให้ดูนะครับผมเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนมากเครื่องเสียงรับงานของเราก็จะไปหลากหลาย บางท่านก็ตั้งเอาบางท่านก็อยู่บนรถ บางท่านก็ใส่ซาลี่เนาะก็ไปแล้วครับพี่น้องเอามาให้ชม